สวัสดีทุกท่านนะพวกผมนะผมตั้มกันแดดนะครับผม วันนี้เรามาทำเควสอ่ารายวันนะครับผม เมืองMoraนะครับผม สำหรับเควสแรกนะครับผมผมแนะนำเลยครับผมมาคุยกับ ลุงช้างเนี่ยนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะทำเควสMoraได้เนี่ยเราต้องทำเควสเปิดเมืองก่อนนะครับผม สำหรับเควสเปิดเมืองก็คือชื่อเควสผู้พิทักษ์เร่ร่อนนะครับผมผมได้ทำคลิปไปแล้วนะก็ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับผม เอาละเรามาเข้าเควสแรกเลยครับผม อ่าเควสคนนี้นี่นะรับรับเควสที่ตัวช้างนี่นะครับผม อ่า เลเวลที่ทำได้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะสำหรับเควสนี้นะ เควสนี้อ่าเขาจะให้ถ้าคุยกับเขาเนี่ยเลือกข้อเลือกข้อสองนะครับผมรับงานนะ เขาจะให้เราไปฆ่านะครับผม monster เดี๋ยวผมส่ง insert ให้ดูแล้วกันว่า มีตัวไหนบ้างที่สุ่มได้ให้เราไปฆ่านะครับผมสำหรับผมก็ได้ตัวฆ่าตัวนี้มาผม ตัว little นี่นะครับผม หกตัวนะผมไปฆ่ามาแล้วอ่า คือเรารับ quest จากคนนี้ใช่ไหมครับตัวช้างใช่ไหมเราจะส่ง quest จะส่งที่คนนี้นะครับ นี่ส่งที่ตัวนี้ครับผมฮอตชัยครับผม สำหรับ quest นี้นะครับผมเราจะได้จะได้อ่าค่าตอบแทนเป็นสามเหรียญนะครับสามเหรียญ Mora นี่นะผมสามเหรียญ Mora นะ เอาล่ะ quest ต่อไป quest ที่สองนะครับผม เราจะรับ quest จากคนนี้ครับผม นี่ครับผม โบโวนะครับผม สำหรับโบโวนะครับ อ่า quest เริ่มต้นนะครับผมเลเวลเก้าสิบเก้าทำได้นะครับ อ่า เขาจะให้หาของนะครับผมอ่าแต่ผมรับ quest มาแล้วนะ ถ้าโบโวของที่จะให้หานะผมจะส่งผมจะใส่ insert ไว้ให้แล้วกันว่าเขาจะให้หาอะไรบ้างนะ จะส่งมานะครับผมอย่างละสามชิ้นบ้างสองชิ้นบ้างเอ้ย หนึ่งชิ้นบ้างสามชิ้นบ้างสี่ชิ้นบ้างห้าชิ้นบ้างนะครับสำหรับผมนะผมได้ไอ้นี่มา เขาให้ผมไปหาตัวหนวดของแมลงมาผมสามชิ้น อ่า สำหรับ เอ็น พี ซี ที่ส่งนะครับผม รับ quest จากโบโวนะครับผมจะมาส่งกับคนนี้ครับ นะกดคุยไปแล้วจะได้หนึ่งชิ้นนะครับผมจะได้เหรียญ Mora หนึ่งเหรียญนะครับ อ่า แล้วสำหรับต่อไปนะครับผม quest ที่สามนะครับผมคุยกับคนนี้นะครับผม นี่ครับตัววูฟเนี่ยครับ พี่เสื้อสีสีเขียวเนี่ยครับเนี่ยผมยืนข้าง นี่คุยคุยกับเขานะผมแล้วก็เลือกข้อสอบเหมือนเดิมนะครับรับงานนะครับผม สำหรับ quest อันนี้นะครับผมเริ่มต้นทำได้ตอนเลเวล อ่าเท่ากันเลยครับผมเก้าสิบเก้าเหมือนกันเลย เป็น quest หาของเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผมรับมาแล้วนะครับนี่รูปหมาเนี่ยไม่ใช่หมาป่าหมาเขาให้หาตัวหนวดครับผมสี่อัน นี่ครับ สำหรับคนที่ส่งนะครับผม ส่งที่ตัวสีเขียวนี่ครับ สลับกันแหม ยืนข้างๆกันแต่สลับกันทั้งนั้น นี่ครับผมครับตรงนี้เสร็จแล้วส่งเลยครับ อ่าได้หนึ่งเหรียญนะ แล้วก็ตัว เอ็น พี ซี สุดท้ายนะครับผม ที่สี่นะครับ จะรับเควสที่คนนี้ครับผม นี่คนนี้ อ่า สำหรับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมเราต้องเข้าไปใน map ป่าพิศวงนะครับผม เขาใช้พิกัดเรามานะครับ ส่วนพิกัดเดี๋ยวผมจะใส่ insert ไว้ให้นะ ว่าใครที่พิกัดไหนนะครับผม มันจะเป็นแบบว่า หนึ่งสี่ศูนย์ x เอ้ย หนึ่งหนึ่งสี่ x หนึ่งศูนย์ x อะไรอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวผมจะส่งไปให้แล้วกันว่า แล้วดูตัวหน้านะครับ ว่าตัวหลังมันก็ขึ้นเหมือนกันนะ เอาแล้วผมเข้ามาดันนะครับผม ของผมเป็น เควสที่สี่นะครับ เป็น หนึ่งสาม x หนึ่งศูนย์ x นะครับผม ของผมดูในตัว insert นะครับผม ผมผมจะอยู่ที่เกาะที่แปดนะครับผม อันนี้เราอยู่ในเกาะแรกนะ เราไปเกาะที่สองกันต่อเลยครับ นี่ครับผม นี่ เอ็น พี ซี จะเป็นอย่างนี้ เราก็กดคุยนะครับผม มีโอกาสที่จะไม่ได้เหรียญด้วยนะครับผม อ่า ได้ของมาสามชิ้น โอ้ ได้มาหกเหรียญเลยครับ อ่า มันเป็น quest ที่สุ่มแล้วนะครับผม บางทีอาจจะได้แค่ของอย่างเดียวนะครับ ได้แต่ item อย่างเดียวแต่ไม่ได้เหรียญนะครับผม อ่า แต่ละพิกัดก็จะบอกนะครับว่ามีโอกาสได้ของกี่ชิ้นขึ้นไปนะครับผม อ่า สำหรับ quest ที่ทำเสร็จแล้วนะครับผม วันต่อไปเราจะมาทำนะครับ เราต้องไปคุยกับอ่า เอ็น พี ซี ที่เราส่งของไปนะครับผม เพื่อล้าง quest ก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เรารับ quest นะครับผม ไม่งั้นเราจะรับ quest ใหม่ไม่ได้นะครับ เราต้องล้างของเก่าก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามีใครอ่าไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ สำหรับบอร์ดพอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง description นะครับผม สำหรับคนที่ ชอบนะครับผมก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม ไปละบาย